สู้เข้าไปบ่เคยท้อใจยังนำฝันไปจนฮอดความฝัน สู้เข้าไปหัวใจบ่ย้านบ่ไหวบ่หวั่นถึงทางมันไกล หนึ่งชีวิตสิทธิ์เป็นของเฮา เลือกเอาเฮาสิเป็นอันใด สิหกสิล้มก็สิลุกขึ้นใหม่ สิเก็บเอาคำว่าบ่ยอมแพ้ เป็นกุญแจแห่งความฝัน บอกกับใจทุกวันมันต้องมีที่สักวัน ทุกอย่างสิเป็นคือใจ สิขีดดวงชะตาไปให้ถึงที่จุดหมาย ด้วยใจที่อยากได้ดี ความพยายามบ่เคยหักหลังไผ ผลแห่งความตั้งใจก็ยังมีบ่เคย
สวัสดีค่ะ เซ้นซ์การช่างค่ะ วันนี้เราพามาให้รับชมหลังคาตู้ทึบมีประตูเปิดยกขึ้นได้ทั้ง 3 ด้าน ส่งมอบงานอีก 1 คันนะคะ คันนี้ความสูง2เมตร10วัดจากพื้นกระบะที่ขึ้นไปยืนค่ะ แล้วก็ลูกค้าสั่งทำมีประตูเปิดยกขึ้นได้ทั้ง 3 ด้านนะคะ ภายในลูกค้าทำเป็นไฟเดินไฟต่อสวิตช์แยกจากขั้วแบตนะคะ เวลาใช้งานก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ สามารถเปิดแยกได้ทีละดวงเลยนะคะ เวลาลูกค้าจะใช้งานดวงไหนฝั่งไหนก็สามารถเปิดสวิตช์แยกได้ทีละ1ดวงนะคะ อันนี้เป็นออปชันที่ต่อลูกค้าสั่งต่อเพิ่มเติมนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นความสูง2เมตร10วัดจากพื้นกระบะนะคะ เนื่องจากลูกค้าเน้นที่ขนของได้เยอะนะคะ เลยสั่งทำที่ความสูง2เมตร10ค่ะ ส่วนภายในนะคะจะกุเป็นตะแกรงเหล็กรอบคันนะคะ ซ้ายขวาประตูท้ายแผ่น slope หน้านะคะ แผ่นโค้งแล้วก็แผ่นบนหลังคา ลูกค้าสั่งทำพิเศษ เป็นกุตะแกรงเหล็กรอบคันเลยค่ะ ทุกบานประตูใส่เป็นโช้คน้ำมันนะคะ เวลาเปิดปิดก็จะง่ายสะดวกสบายอย่างในคลิปที่เห็นเลยนะคะ ด้านข้างของตู้ทึบคันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่มเติมกระจกบานสไลด์ทั้งสองฝั่งซ้ายและก็ขวานะคะ เนื่องจากลูกค้า เผื่อไว้ว่ามีคนนั่งด้านในก็สามารถเปิดกระจกรับลมได้นะคะ เรามาชมด้านนอกนะคะ เวลาเลื่อนเปิดปิดกระจกบานสไลด์จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถเลื่อนเปิดปิดให้ลมเข้าได้นะคะ เผื่อมีคนนั่งด้านในค่ะ หลังคาตู้ทึบคันนี้นะคะ ลูกค้าของเรานำไปขนผลไม้ไปขนของได้อย่างอเนกประสงค์เลยนะคะ เนื่องจากลูกค้าที่สั่งมาเป็นกลุ่มเกษตรกรนะคะนำไปใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ แล้วลูกค้าก็ให้โจทย์มาว่าลูกค้าต้องการที่จะใช้เป็นรถนอนได้ด้วยสำหรับเผื่อลูกค้าได้ออกทริปนะคะ หลังคาประเภทนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ท่านใดสนใจอยากทำหลังคาแบบไหน ติดต่อเซ้นซ์การช่างเข้ามาได้นะคะ ปรึกษาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ เซ้นซ์การช่างยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่าน สวัสดีค่ะ